ครับ สวัสดีครับ ทำข้อสอบนะครับ O-NET คณิตศาสตร์ปีการศึกษา 2564 มาต่อกันที่ข้อ 11 นะครับ คลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปที่ 4 และ เป็นข้อ 11 ถึงข้อ 14 ครับผมนะ จากรูป x ยาวกี่หน่วยนะครับ อันนี้ใช้เรื่องของอัตราส่วนนะครับนะ สามเหลี่ยมคล้ายนะ สามเหลี่ยมคล้ายที่คล้ายกัน เขาให้อะไรมาบ้าง 6 นะครับ มีสามเหลี่ยมรูปที่ 1แบบมีสามเหลี่ยม 2 รูปนะครับ รูปแรกเนี่ย จริงๆ เดี๋ยวขอทวนคำว่าสามเหลี่ยมคล้ายก่อน เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ พยายามมองให้เหมือนนะ แล้วก็อีกสามเหลี่ยมรูปหนึ่ง สามเหลี่ยมคล้ายนะครับ ดูง่ายๆว่าถ้าจะคล้ายกันมุมทั้ง 3 ต้องเท่ากันนะครับ ดูว่ามุมทั้ง 3 นี้เท่าไหมนะครับ ถ้าเส้นตรงนี้สัญลักษณ์นี้คือขนานกันนะครับ ขนานกันเนี่ย อันแรกคือ มุม นี้ ขอโทษทีครับ มุมนี้ กับมุมนี้ แป๊บนึงนะครับ โอเค มุมนี้กับมุมนี้ เท่ากันนะครับ จำอะไรไม่ได้เราต่อไปสมมติต่อไปอย่างเงี้ย โอ้ทำไมไม่สวยไม่ค่อยสวย ต่อไปตรงนี้นะครับ ถ้าจำได้คือมุมแย้งจะเท่ากันนะ หรือว่ามุมที่อยู่ ขอโทษทีมัน มุมแย้งตรงนี้เท่ากัน แล้วก็มุมที่เขาเรียกว่ามุมที่อยู่ มุมภายนอกและภายในที่อยู่ด้านเดียวกันของเส้นตัดเท่ากัน มุมนี้เท่ากันนะครับ แล้วก็มุม แหลมเนี่ยเป็นมุมเดียวกันอยู่แล้วนะ เท่ากัน2มุม มุมที่3ก็เท่ากันแน่นอนนะครับ สามเหลี่ยมนี้คล้ายแน่ๆแล้ว แต่ถ้าเรามองดูจริงๆลักษณะนี้คล้ายแล้ว อัตราส่วนระหว่างด้านมันจะเท่ากันครับ 6 ต่อ x นะครับ นี่คือรูปเล็กนะ 6 ต่อ x ด้าน รูปใหญ่ตรงนี้ก็เป็น 6 บวก x บวก 1 เนาะ ด้านนี้ก็เป็น 10 นะครับ มันเท่ากัน 6 ส่วน x นะครับ ด้านนอนส่วนด้านนี้ ก็ต้องเท่ากับ 6 บวก x บวก 1 ส่วน 10 เนาะ แก้สมการเลย นี่คูณขึ้นไปเป็น 60 ครับ 6 บวก 1 เป็น 7 7 บวก x นะครับ x คูณกับ x บวก 7 x กำลัง 2 นะตะลุยคูณเข้าไปถูกไหมครับ x คูณ x กับ x คูณ 7 เป็น 7x แล้วก็เร็วๆก็ย้าย 60 มาลบนะ อ่ะ 10 เนี่ยอยู่แล้วกัน เขียนใหม่เป็น x กำลัง 2 บวก 7 อยู่ข้างเดียวกัน เดี๋ยวจะงงกัน ขออภัยครับ ใช้ปากกายังไม่ค่อยเป็น ย้าย 60 ไปลบนะครับ เป็น 0 เท่ากับ x กำลัง 2 ครับ บวก 7x ลบ 60 นะครับ คูณกันแยกตัวประกอบเนาะ คูณกันได้ 6 ได้ลบ 60 แล้วก็ต่างกันอยู่ 7 ตืด 12 กับ 5 นะครับ x บวก 12 กับ x ลบ 5 นะ 12 5 ลบ 60 นะครับ 2 วงเล็บคูณกันได้ 0 ก้อนใดก้อนหนึ่งเป็น 0 อันนี้ x เท่ากับลบ 12 ก้อนที่ 2 x เท่ากับ 5 นะครับ นะ เป็นด้านยาวก็ต้องเป็น 5 อยู่นะครับ นะ ความยาวติดลบไม่ได้ เขาถามว่า x ยาวกี่หน่วยตอบ 5 หน่วยนะครับผม 5 หน่วยตรงกับ 5 หน่วยลองใช้ข้อที่ หาปากกาไม่เจอ โอ้มาแล้ว ใช้ข้อที่ 1 นะครับ ไปเลยข้อต่อไป ข้อ 12 ครับ เมื่อน้อยยืนอยู่บนพื้นหน้าตึก B เขามองขึ้นไปที่ยอดตึก A เป็นมุมเงยขนาด 45 องศา เขาอยู่บนพื้นหน้าตึก เขาอยู่ตรงนี้ นี่คือพื้นนะครับ เขามองเป็นมุมเงย แล้วก็ขนาด 45 องศา เอาหายไปอีก แล้วก็เมื่อเขาไปยืนอยู่บนดาดฟ้าเป็นมุมเงย 30 องศา อยู่ดาดฟ้าก็อยู่ตรงนี้นะครับ โดยไม่คิดความสูงของน้อยดังรูป ถ้าตึก A สูงกว่าตึก B อยู่ 60 เมตรนะครับ แล้วตึก B สูงกี่เมตร ขอมาวาดรูปฝั่งนี้แล้วกันนะครับ นะ มีสามเหลี่ยม วาดรูปสวยมากนะครับมุมนี้30นะ มุมนี้45นะครับ ตึก A สูงกว่าตึก B 60 เมตร ตรงนี้ก็หมายความว่านี่คือยอดของตึก B นะตรงนี้เป็นยอดของตึก B แล้วตรงนี้เป็นยอดของตึก A นะครับสูงกว่าการ60 เมตรก็แสดงว่าตรงเนี้ย60เนาะ แล้วตึก B สูงกี่เมตรสิ่งที่เขาจะหาคือตรงนี้นะครับ ตึก B ความสูงตึก B นะครับถ้าเทียบจากรูปนะ ตรงนี้ น่าจะเป็นเรื่องของสามเหลี่ยมมุมฉากเรื่องของตรีโกณมิตินะครับ ด้านนี้ยาวเท่ากันให้เป็นยาว y นะครับมองสามเหลี่ยมมุม45องศาก่อน สามเหลี่ยมมุม45องศา ยิงมองได้หลายแบบเลย45องศาเนี่ยด้านตรงนี้เขาเรียกว่าด้านตรงข้ามมุม45แล้วก็ด้านตรงนี้คือด้านประชิดมุม45นะครับข้ามจากที่ข้ามชิดใช้ตัวแทนนะครับ มองที่45องศา เราจะได้ว่า แทน45องศาเท่ากับ ข้ามคือ60บวก x ส่วนด้วย y นะถ้ามอง30องศา แทน30แทน30ก็คือด้านข้ามก็คือ60ส่วน y นะครับ แทน45ได้1 60บวก x ส่วน y ก็จะได้ว่า y เท่ากับ60บวก x แทน30ได้1ส่วนรูท3นะครับ เท่ากับ60ส่วน y ย้ายข้างเป็น y เท่ากับ60คูณกับรูท3เนาะ60รูท3 y เท่า60รูท3สิ่งที่โจทย์ถาม ตึก B สูงกี่เมตรตึก B ก็คือ x นะครับ อ้าว x ย้ายข้างนิดนึง x เท่ากับ y ลบ60นะครับ ก็คือ y คือ60 รูท3แล้วก็ลบ60นะ ก็จะตรงกับส่วนสูงของตึก B เนาะ60รูท3ลบ60ช้อยข้อที่3ครับ โอเค ข้อต่อไป ข้อ 13 กำหนด O เป็นจุดศูนย์กลางของวงกลม แล้วก็เป็นจุดตัดของ AD และ BC ดังรูปครับ ถ้า BC ยาว 3 หน่วยและ DAC เท่ากับ 30 องศา DAC เท่า 30 องศา แล้วส่วนโค้ง AB ยาวกี่หน่วย 30 องศา ตรงนี้ 30 BC ก็คือเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ ยาว 3 หน่วย ส่วนโค้ง AB ยาวกี่หน่วย นะครับ สิ่งแรกที่เราควรจะต้องหาให้ได้ก็คือ ตรงมุม เขาหาส่วนโค้ง AB ใช่ไหมครับ ส่วนโค้งตรงนี้ นะ เราควรจะรู้มุมนี้ให้ได้ครับว่ามุมนี้เท่าไหร่ และมันก็จะเป็นสัดส่วนนะวงกลม 360 องศา มีเส้นรอบวงเท่าไหร่ อันนี้ก็เป็นสัดส่วนกับ 360 นะครับ ได้อะไรมาบ้าง ตรงนี้ 30 นะครับ เส้นนี้จุด O เป็นจุด ศูนย์กลาง เพราะฉะนั้นมุมนี้ 90 นะครับ 30 90 มุมนี้เป็น 60 เนาะ 6 60 ครับ 60 ปุ๊บปุ๊บ มีมุมไหนที่เรารู้อีกบ้าง 30 ถ้า ภายใต้ส่วนโค้ง AC นะครับ มุมที่เส้นรอบวงเนี่ย 60 มุมที่จุดศูนย์กลางจะเป็น 2 เท่านะ มุมนี้เป็นเท่าไหร่ครับ 120 โอ้โห หาแล้วหาเจอแล้ว มุมนี้ก็กลายเป็น 60 ถูกไหมครับ นะ เพราะฉะนั้นส่วนโค้งที่เป็น BOA เนี่ย มันเป็นมุม 60 องศา เส้น ส่วนโค้งตรงนี้ก็น่าจะยาวเป็น 60 ส่วน 360 ของเส้นรอบวง คูณกับเส้นรอบวงก็เป็น เส้นรอบวงสูตรว่า2 พาย r นะครับ1ส่วน6เนาะ คูณ2คูณขั้นนี้เขาค้างพายไว้นะครับรัศมียาวเท่าไหร่ รัศมีเขาบอกไหมครับรัศมีถ้า BC ยาว3หน่วยรัศมีก็ต้องเป็น3ส่วน2เนาะ3ส่วน2ครับตัดไปตัดมาเหลือ2ตัด2พายส่วน2ตรงกับช้อยข้อ2นะครับ อ้าวไป ข้อ14ครับ ข้อใดไม่ถูกต้อง การสะท้อนจุด A12 โดยเส้นสะท้อนเป็นแกน x จะได้จุด A dash -1 -2 มาดูก่อนสะท้อน จุด A12 นี่ข้อ1นะ A เป็น1นี่คือจุด A ถ้าสะท้อนเป็นแกน x แกน x คือแกนแนวนอนนะครับ นะถ้าเราดูรูปมันก็จะเด้งมาข้างล่างนี้ถูกไหมครับนะ อันนี้เป็น a เป็น1 x เป็น1 y เป็น2สะท้อนแกน x เห็นไหมเราจะพบว่าค่า x ก็ไม่เปลี่ยนถูกไหมครับ x ก็เป็น1นะอันนี้ a prime x เป็น1แต่ค่า y จะเป็นตรงกันข้ามจากบวก2กลายเป็นลบ2ข้อนี้ไม่ถูกต้อง แค่นี้ก็ตอบได้แล้ว แต่เราเช็คข้ออื่นๆด้วยแล้วกันครับ การสะท้อนจุด B 3 3 3 3 1 2 3ขอเปลี่ยนอีกสีแล้วกัน นะครับจุด B เป็นจุดนี้ ขออภัย3 3เส้นสะท้อนเป็นแกน y สะท้อนบนแกน y สะท้อนกับเส้นนี้มันต้องเด้งไปฝั่งนี้ เห็นไหมครับ นะ โดยมีหลักง่ายๆว่าถ้าสะท้อนแกน y ค่า y มันก็จะเท่าเดิมเนาะ ค่า y ก็ยังเป็น3อยู่เหมือนเดิมครับ ค่า x จะกลับเครื่องหมายจากบวก3กลายเป็นลบ3เพราะฉะนั้น b prime นี้ถูกต้อง ถ้าเลื่อนขนานจุด b 3 3ตามแกน x ไปทางขวา3หน่วย ทางขวา3หน่วย บวกไป3โอ้ใช้สีอะไรดิ สี ส้มแล้วกันครับ นะเลื่อนไป3หน่วย 1 2 3 เอาคร่าวๆอย่างนี้ก่อนนะครับ นะพอเลื่อนไป3หน่วยตอนนี้จะกลายเป็น เลื่อนไปทางขวาก็เป็น6 3ความสูงเท่าเดิม และตามแกน y ไปข้างล่าง2หน่วยลดลงมาอีก2ก็กลายเป็น6 3ลบ2เหลือ1 6 1 6 1ตรงนี้ก็ถูกนะครับเป็น b prime ของข้อ3การเลื่อนขนานจุด C 2 4ขออภัยนะพี่ตั้งเขียน ใกล้กันเกินไปแล้วดูไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ สีม่วงเลย C x เป็น2 y เป็น4แถวนี้ จุด C x 2 4ตามแกน x ไปทางขวา3หน่วย ไปทางขวาก็คือบวกนั่นแหละกลายเป็น5 4ก่อน และ ตาม y ไปข้างล่าง2หน่วยก็ไปลบอีก2เพราะฉะนั้น2ไปทางขวาคือบวก3แล้วก็เลื่อนไปข้างล่าง ก็คือลบ จาก4ก็ลบ2นะมองแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน4ลบ2ก็เหลือ2เพราะฉะนั้นมันจะได้เป็น5 2นะครับ ก็เป็นตัว c prime นะมาทางขวาตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดจาก2ก็3 4 5ลงไปข้างล่างจาก4ก็3 2อย่างเงี้ยแค่นี้เองเป็นข้อ ทั้งข้อ3และข้อ4ก็ถูกต้องครับ โอเค4คลิปได้มา14ข้อแล้วค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวฝึกไปเรื่อยๆวันละ 2-3 ข้อละ 2-3 ข้อยังไงก็รู้เรื่องแน่นอนแล้วก็ทำข้อสอบได้แน่นอนครับ สวัสดีครับ